ภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เป็นไงบ้างคะ
ก็ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันยังไม่ได้ดีหรอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันต้องเดินต่อแล้วอะต้องพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นแล้วก็โกต่อแล้ว เพราะว่าอย่างที่หนูบอกไปว่าเหมือนตอนนี้คือเราด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัว เราต้องดูแลแม่ คือเราก็ต้องทำงาน ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาตอนนี้คือ มันก็ไม่ได้แล้วอะพี่เราต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วเราต้องโกแล้วอะค่ะต้องดีขึ้น
ยังเป็นเรื่องที่รบกวนจิตใจอยู่ไหมคะยังแบบไปไหนขับรถนั่งกินข้าวยังคิดอยู่ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่ามันต้องตัดแล้วอะค่ะพี่มันต้องพยายามแบบหนูใช้คำว่าหนูขอตัดดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะได้แบบต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงให้เร็วที่สุดอะค่ะ
ทำใจได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิม
ถามว่าทำใจเยอะขึ้นไหมหนูก็อย่างที่บอกไปอะค่ะคือมันไม่มีทางที่จะดีขึ้นเร็วหรอกแต่ว่าตอนนี้คือมันต้องไปข้างหน้าแล้วค่ะต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องเดินต่อแล้วอะค่ะ
ยังมีร้องไห้อยู่ไหมกลางคืนเวลาจะนอนแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเป็น
เนี่ยคำถามเนี่ย มัน เอาเป็นว่ามันทำหนูพยายามทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นดีกว่าค่ะ
แต่ก็ยังมีแอบเสียน้ำตาอยู่บ้าง
เนี่ยแหละเราตอบคำถามนี้แล้วเนี่ยก็ขยี้ให้เราเสียน้ำตา
ย้อนไปช่วงที่เกิดเรื่องใหม่ๆความรู้สึกมันแบบดาวน์แค่ไหน
ค่ะ โอ้โหตอนเกิดเรื่องใหม่ๆก็อย่างที่ เห็นในรายการนะคะอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างหนักสำหรับเราเพราะว่าเหมือนเราก็คิดว่ามันไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
อย่างเรื่องภาพที่หลุดออกมา
ค่ะ
เรามีโอกาสได้เห็น
เห็นแล้วค่ะก็อย่างที่บอกค่ะอย่างเหมือนที่หนูสัมภาษณ์ไปในรายการเลยอะค่ะแต่ถามว่าตอนนี้สภาพจิตใจมันเป็นยังไงก็อย่างที่บอกว่ามันต้องไปข้างหน้าแล้วอะค่ะหนูล้มไม่ได้หนูเป็นหัวหน้าครอบครัวหนูมีแม่ต้องดูแลถ้าเกิดหนูล้มปุ๊บแม่จะอยู่ยังไง
รูปนั้นหญิงก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือเพิ่งเห็นจากวันที่มีการปล่อยวันนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ถ้าเกิดหนูเคยเห็นมาก่อนพี่หนูคงตัดใจได้ง่ายหนูคงไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วก็แบบ ไม่ต้องมันคงเข้มแข็งเร็วขึ้นมันคงตัดชึบได้เลยอย่างเงี้ยค่ะพี่
ขออนุญาตถามที่หลายๆคนโยงไปถึงกับรูปแล้วก็แคปชั่นของทางฝั่งครอบครัวเขาเรามีโอกาสได้เห็นหรือบ้าง
ยังเห็น
เห็นแล้วค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าในส่วนของหนูหนูเป็นเด็กเนาะแล้วคือพ่อแม่ก็เป็นผู้ใหญ่หนูคิดว่าหนูไม่ควรที่จะแบบพูดถึงหรือว่าไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือยังไงพ่อแม่ก็คือผู้ใหญ่อะค่ะหนูคิดว่าหนูเป็นเด็กหนูไม่ควรออกความคิดเห็นแล้วก็คือยังไงหนูก็ยังเคารพพ่อและแม่แล้วก็พี่ชายพี่ตามอยู่เสมอค่ะ
แต่มันค่อนข้างเหมือนเขาจะดึงมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะพอสมควรเนาะ
อืมค่ะ
มันกระทบกับเราเยอะไหมคะสิ่งที่อ่านไป
ก็อย่างที่บอกว่าหนูขอเป็นว่าหนูไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่ายังไงผู้ใหญ่อะค่ะพ่อแม่คือเหมือนพระในบ้านเหมือนคนที่อยู่ที่สูงอะหนูว่าอย่าดึงเขาลงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องของหนูกับพี่ตามสองคนนะคะ
ตอนที่เคยได้มีโอกาสเจอกันคุณพ่อคุณแม่ก็โอเคกับ ทางเรา
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็ดีค่ะ ดี
อืมแต่ว่ามันมีคนมาแฉด้วยเนาะมีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ชุดต่างๆอะไรเงี้ยล่าสุดเลยเออ
อ๋อไม่จริงเลยอะค่ะพี่ แล้วหนูคิดว่ามัน
เออ
<laughs> ข่าวมันเละเทะไปไกลแล้วอะค่ะ กลับมานี่ กลับมาหาหนูนี่ <laughs> มาอยู่ตรงนี้
ตอนที่เราอ่านมันค่อน
ตกใจไหมคะ
ตกใจอะค่ะ ก็แรงค่ะ ก็ตกใจ
มันดูเป็น
กลัวคนเข้าใจผิดไหมว่าเออมันเป็นเราเป็นแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเหตุการณ์จริงหรือเปล่า
หนูเชื่อว่าคนสมัยเนี้ยค่ะ แยกแยะได้แล้วก็คนเก่งขึ้น หนูเชื่อว่าคนจะเข้าใจว่าอะไรจริงไม่จริง
รู้สึกเป็นมีใครสร้างเรื่องเพื่อ discredit เราด้วยไหมแบบ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ความจริงเป็นอะไรเราก็รู้อยู่
อืมกับเรื่องมือที่สามอะค่ะตอนนั้นที่แบบระแคะระคายก็คิดว่าเป็นคนนี้จริงๆไหมคะ
ค่ะ
ตามที่ข่าวออกมาเป็นคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เนี่ยตอบไปหลายครั้งแล้วว่าไม่พูดถึง
<chuckles> เออ
ไม่อยากพูดถึงคนอื่นค่ะ เป็นเรื่องของหนูกับพี่ตามดีกว่า
อืม
แต่ตอนนี้คือหญิงกับพี่ตามเองก็ยังไม่ได้คุยหรือว่าเคลียร์อะไรกันเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้คุยค่ะ
ทางเราพร้อมที่อยากจะมาเคลียร์กันไหมให้เขามาคุยอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยากคุยอยู่ไหมเออ
จริงๆ ตอนนี้จะเคลียร์หรือไม่เคลียร์ก็หนูให้เป็นหน้าที่ของเขาแล้วกัน ให้เป็นความสมัครใจของเขาแล้วกัน เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะ หนูต้องลุกขึ้นแล้วเข้มแข็งให้ได้แล้ว เพราะว่าอย่างที่เห็นไม่ใช่แค่เรา เพื่อนเรา พี่ๆ เพื่อนๆ และคนรอบข้าง แม้แต่คนที่เขาให้กำลังใจเราอะค่ะ หนูเห็นหนูอ่านนะ แล้วคือทุกคนก็บอกว่าคือหญิงต้องลุกขึ้นได้แล้วอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เห็นด้วยกับตรงนั้นที่ทุกคนส่งกำลังใจมา ทุกคนให้กำลังใจมาเงี้ยค่ะ ว่าเราควรที่จะลุกขึ้นเข้มแข็งได้แล้วอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะมาอธิบายให้เราฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเราจะเปิดโอกาสให้เขาอธิบายกับเรื่องนี้ไหมคะ
ให้เป็นสิทธิ์ของพี่เขาเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากจะอธิบายจริงๆ ถ้ามันมีโอกาสได้คุยกันก็ยินดีค่ะ
ผิดหวังในตัวพี่ตูมตามไหมคะแบบรักกันอยู่ดีๆเนาะอืมมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเรื่องแบบเนี้ยมันคาดไม่ถึงหรอกค่ะ คือ คนเราอ่ะมันหนูคิดว่าคนเราทุกคนนะไม่ใช่แค่หนูหรือว่าใครมันสามารถเปลี่ยนได้ คือ เราไม่อยากใช้คำว่าผิดหวังหรอก เอาเป็นว่าหนูก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีกว่า เราต้องยอมรับนะสถานการณ์ตอนนี้เนาะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะมีวิธีรับมือยังไงให้เราเข้มแข็งขึ้น
ในอนาคตถ้าเกิดจะต้องกลับมาร่วมงานกันหรือว่าจะมีโอกาสกลับมาเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นพี่กันได้
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ แต่ถามว่าโกรธเกลียดไหมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด ก็ยังยินดีเสมอถ้ามันมีโอกาสได้เจอกัน
อย่างทางฝั่งตูมตามเองเขาเหมือนมีแนวโน้มว่าอาจจะบวชอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงป่ะคะ
แนวโน้ม
จริงๆ หนูเคยคุยกับพี่ตามเรื่องนี้ไว้นะ แล้วหนูก็ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรคือเป็นคนทำบุญเหมือนกันก็เลยสนับสนุนเรื่องนี้มาก ถ้าเกิดเขาอยากจะบวชอีกครั้งหนึ่งก็ อนุโมทนาสาธุค่ะ
เขาเคยพูดไหมคะว่าเขาอยากจะบวชอีกรอบแบบตอนที่ยังคบกันอยู่อะค่ะ
เคยค่ะ เค
ตอน
ยแล้วก็ยินดีแล้วก็แบบโอเคสาธุนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องนี้เราสนับสนุนมาก
เขาให้เหตุผลไหมคะว่าตอนนั้นอยากจะบวชอีกรอบเพราะอะไร
เอาเหตุผลตอนนั้นเหรอเหมือนแบบเขาเคยพูดให้ฟังว่าเมื่อก่อนที่จะมีครอบครัวเนี่ยก็อยากจะบวชอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนั้นนะ
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้
ตอนนี้ไม่รู้ค่ะ
อืม
ถือว่าความรักครั้งนี้มันเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเลย
ถ้าถามหญิงมันก็เจ็บสุดในชีวิตแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราค่อนข้างแบบมั่นใจแล้วเราก็คิดว่าคนนี้แหละที่เราจะแบบจะอยู่ด้วยจะอะไรเงี้ย แต่เมื่อผลมันออกมาอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับอะค่ะ
มันทำให้เรากลัวหรือขยาดเรื่องความรักไหมคะญิ๋งญิ๋ง
ไม่กลัวค่ะ อย่างที่หญิงบอกว่าความรักมันคือสิ่งที่สวยงาม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูให้มันแบบ แน่ๆชัดๆจริงๆก็คือจิตใจคนอะไรเงี้ย ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าใครนะคะ แต่หมายถึงว่าเราก็อาจจะต้องกลับมาดูจิตใจเราเองก่อน ตอนนี้ก่อนที่จะรักใครอีกครั้งหนึ่งมันจะต้องมั่นใจแน่ๆแล้วว่าอันนี้แหละคือความรักที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
เราเคยกลับไปย้อนคิดบ้างไหมคะว่าช่วงระหว่างที่คบกันมันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนทำไมถึงได้แบบมีแบบรอยร้าวอะไรเกิดขึ้นได้ระหว่างเรา
ก็จริงๆระหว่างทางค่ะ ความสัมพันธ์ของคนสองคนเนาะพี่ มันไม่มีใครถูก 100% แล้วมันก็ไม่มีใครผิด 100% ทุกอย่างมันอย่างละ 50-50 อย่างที่หนูเคยบอกไปค่ะ หนูก็อาจจะมีข้อผิดพลาด พี่ตามก็อาจจะมีข้อผิดพลาด แต่ว่าเมื่อมันมาถึงตรงเนี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับ แล้วก็เอาเป็นว่าครั้งหน้าเราก็จะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นทั้งหนูเองและพี่ตามค่ะ
เหมือนอย่างวันนี้ตัวเราเองค่อนข้างเข้มแข็งขึ้นเยอะเลย
ต้องเข้มแข็งค่ะ อย่างที่บอกว่าอย่างที่ออกรายการไปครั้งที่แล้วอะแล้วคือเรากลับไปแล้วเราเห็นแม่เหมือนแบบแม่โทรมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ากลับไปดูตัวเองว่าโอ้โหไม่ได้เลยจริงๆขนาดเรากลับไปดูตัวเองตอนนั้นแล้วเรายังรู้สึกว่าโหมันสภาพมันแย่มากค่ะแล้วคือแม่เราอะจะขนาดไหนแล้วเรามีกันอยู่แค่2คนเพราะว่าคุณพ่อก็เสียไปแล้วเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเป็นเสาหลักให้แม่หนูอ่อนแอได้แต่ว่า มันจะนานไม่ได้อะค่ะเพราะคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือแม่เรา
อย่างตอนนี้พี่ตามโดนโจมตีหนักพอสมควรค่ะเป็นห่วงหรือว่าอยากจะยังไงไหมครับ
ก็คือส่วนเนี้ยคือเอาจริงๆเรื่องที่โดนโจมตีหนูไม่สามารถจะแบบ ไปออกความคิดเห็นได้อะค่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองมีความคิดของตัวเองเราไม่สามารถห้ามใครได้ เอาเป็นว่าหนูไม่ออกความคิดเห็นดีกว่าค่ะ
อย่างเรื่องถ้าเกิดสมมติมีภาพหลุดหรืออะไรออกมาอย่างเงี้ยเราจะตั้งรับกับสิ่งที่อาจจะ ออกมาเรื่อยๆอีกยังไงบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
ถ้าม
อย่างถ้าเกิดจะ
ี
มีอะไรหลุดออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเด็นการแฉการอะไรอย่างนี้
มันต้องมีอะไรหนักกว่านี้อีกเหรอคะหนูว่าเท่านี้มันหนักแล้วนะหนักแล้วหนักแล้วก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งที่สุดและหนูก็จริงๆอ่ะวันนี้ก็คิดเหมือนกันโทรปรึกษาปุ๊กเพราะว่าเหมือนอีเวนต์เพิ่งติดต่อมาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราจะมาออกไหมอะไรเงี้ยเอาไงดีแกอะไรเงี้ย
เออ
ปุ๊กก็บอกว่าถ้าเกิดยังไม่เข้มแข็งอย่าออกมา
อืม
แต่ว่าหนูมีแค่2ช้อยที่หนูต้องเลือกก็คือ1หนูนั่งเสียใจอยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมากับ2หนูออกมาทำงาน
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูมีแม่ที่ต้องดูแลสู้หนูออกมาทำงานหาเงินแล้วก็ดูแลแม่ดีกว่าไหม
อืม
น่าจะดีกว่าแล้วก็ต้องเข้มแข็งขึ้นเราก็เลยเลือกว่าโอเควันนี้เราจะมาแล้วเราก็จะเข้มแข็งขึ้นแล้วเราก็บอกพี่ๆว่าอย่าทำหนูแรงนะเพราะหนูไม่อยากร้องไห้
มีสัญญากับตัวเองไหมคะว่าจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว
พยายามดีกว่าค่ะ ไม่อยากใช้คำว่าสัญญา ถ้าเกิดมันทำไม่ได้มันก็เหมือนผิดสัญญาใช้คำว่าพยายามกับตัวเองว่าต่อจากเนี้ยเราต้องเข้มแข็งมากๆ
อืม ขอบคุณกำลังใจส่วนไหนบ้างไหมครับเพราะว่าท่วมท้นเหมือนกันเนาะ
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจค่ะ คือจริงๆอ่ะญิ๋งได้อ่านหมด แล้วบางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้มีสติ บางครั้งสติเราก็แบบหายไป แต่ว่าทุกกำลังใจที่ให้เข้ามา มันไม่ใช่เป็นแค่กำลังใจ บางคนมีให้ข้อคิด ให้คำแนะนำเอ้ยพี่ผ่านมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้ คือเราอ่านแล้วเราก็ได้สติมากขึ้น ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะที่แบบให้กำลังใจกันเยอะมากๆ หนูอ่านหนูเห็น แล้วก็มันทำให้หนูมีพลังมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ